สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมนะครับ รายการต่อไปนี้มีเนื้อหาเพียงแค่การนำเสนอข่าวสารเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำการระดมทุน หรือว่ารับเปิดบัญชีแต่อย่างใด หากว่านักลงทุนต้องการเลือกใช้โบรกเกอร์ใดๆนะครับ จะเป็นไปตามความชอบส่วนบุคคล นักลงทุนจะต้องศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดดีๆ ก่อนทำการเปิดใช้บริการกับโบรกเกอร์นะครับ สนับสนุนโดย วี ที Markets Trading can be easy We Trade in Trust We Trade เอ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุน ในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาดูกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยเกี่ยวข้องกับแบงก์ชาติญี่ปุ่นนะครับ แบงก์ชาติญี่ปุ่นลั่นไม่ปรับนโยบายแม้ว่าเงินเยนจะร่วงหนัก นายฮารุฮิโกะคุโรดะกล่าวว่าไม่มีแผนลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่น และก็ไม่มีความคิดด้วยที่จะเปลี่ยนนโยบายการเงิน แม้ว่าค่าเงินเยนจะดิ่งหนักที่สุดในรอบสามทศวรรษ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโตเกียวนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา นายฮารุฮิโกะคุโรดะผู้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ได้มีการแถลงนะครับว่ายืนยันจะไม่มีแผนลาออกจากตำแหน่ง ทั้งนี้คุณคุโรดะวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี อดีตข้าราชการกระทรวงการคลัง และก็เคยดำรงตำแหน่งประธานธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการ บี โอ เจ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันหนึ่งคุโรดะยืนยันว่าไม่ว่าจุดยืนและนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลจะเป็นอย่างไร กลยุทธ์ของ บี โอ เจ ยังคงเดิม นั่นก็คือการเดินหน้าใช้มาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี ทุ่มทุนซื้อสินทรัพย์ปีละ แปดหมื่น ล้านเยน ราวประมาณ สองหมื่นสี่พัน ขออภัยครับ สองหมื่นสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท แล้วก็จะใช้อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรระยะสั้นที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเพดานเงินเฟ้อยังคงไม่ถึงเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคยังอยู่ในระดับต่ำ อย่างไรก็ตามครับฝ่ายค้านของญี่ปุ่นกำลังโจมตีนโยบายดังกล่าวอย่างหนักว่ายิ่งฉุดรั้งให้เงินเยนอ่อนค่าอย่างหนัก โดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วสกุลเงินเยนซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เยน เมื่อเทียบกับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าเป็นสถิติการอ่อนค่าของเงินเยนมากที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปี ทางด้านของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะนะครับ ผู้นำญี่ปุ่นก็ได้กล่าวเหมือนกันว่า บี โอ เจ มีบทบาทสำคัญนะในการขับเคลื่อนนโยบายการเงินของประเทศ ขณะที่รัฐบาลเนี่ยก็ร่วมสนับสนุนด้วยการกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตค่าครองชีพตกดีนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ Goldman Sachs กันบ้างดีกว่าครับนักทุน ซี อี โอ Goldman Sachs นะครับ เตือนสหรัฐเสี่ยงเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย นายเดวิดโซโลมอน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Goldman Sachs กล่าวเตือนว่าสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งจะทำให้การตัดสินใจด้านการลงทุนและก็ทำธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง แล้วก็หากเป็นคุณผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์เสี่ยง ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องคิดอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงของคุณ โดยคุณจะต้องเตรียมคาดการณ์ว่าจะมีความผันผวนมากขึ้นรออยู่ข้างหน้า และมีโอกาสสูงมากที่เราจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ นายโซโลมอนได้กล่าวไว้นะครับในรายการ Squawk Box ของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ส่วนในประเด็นเศรษฐกิจมหภาคนั้นนายโซโลมอนได้ย้ำเตือนถึงความสำคัญในการดำเนินการอย่างระมัดระวังโดยระบุถึงภาวะตึงตัวในระบบการเงินและก็การพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ถ้าคุณเป็นผู้จัดการบริหารสินทรัพย์เสี่ยง ผมคิดว่าคุณควรจะเตรียมรับมือกับภาวะที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้นในปีหน้านายโซโลมอนได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวจากทางด้านของ ซี เอ็น บี ซี นะครับ แปลแล้วก็เรียบเรียงโดยสำนักข่าว InfoQuest กับนักทุนฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ